ทุกมื้อนี้มันหายากในป่าซ่าแรงละเป็กนี่ โอ้ เปิดหน้ากล้องกะต้อนรับพี่น้องด้วยป่าซ่าเก่านะครับ นี่ป่าบริเวณป่าซ่าเป็นลุ่มลุ่มดอนดอนมีบวกมีแองแล้วก็ต้นไม้เต็มพืชเลย <laughs> นะครับ อันนี้อีสานบ่เจ้าเสียวหลังอยู่นะครับ แต่ว่าบ่ได้ย่านนะครับบ่ได้ย่าน ตามหากำลังควายโตดน่ะนะเนี่ย ต้นของมันนะครับกำลังควายโตดรู้จักกันหรือเปล่า ควายโตดแปลว่าอีหยังเอา <laughs> บ่รู้ได้คนบางคนป้าดเจอของดีหายากในป่าซ่า นี่ป้าดงามมากเลยนะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยสะอ่อน มันงามนี่นี่หน่ออ่อนๆกำลังแทงจากดิน สิมีให้กินได้ปีละเทื่อหรือเทื่อละปีหน่ออ่อนของกำลังควายถึก หรือว่าควายโตดนั่นแหละ ถ้าบ่แม่นผู้เฒ่า รับรองบ่รู้ว่ากินได้ หรือว่าหน่อจังซี่มันมีนำเขาอยู่ตีคล้ายกับหน่อไม้เลยนะครับคล้ายๆกันเลย หรือสิเอิ้นหน่อไม้ฝรั่งป่ากะบ่ผิด ถ้าเฮาเอารากของมัน หรือว่าเถาของบวกกับเถาเถาของมันนะครับเนี่ยเอาไปดองเนี่ยดองกับเหล้านะครับ กินแรงละเป็กนี่ โอ้กำลังนี่หลายคักยังวะให้ก็ควายโตดผู้แหละกำลังอ่ะบึบบึบอยู่ นี่กินสดก็ได้นะครับเฮาไปปอกปอกเปลือกมันจากน้อยแล้วก็เอามาไอ้กินกะป่นกะแจ่วปลาแดกนี่แข่งถือกันคักเลยแหละ <laughs> ถ้ากับแจ่วปลาแดกนะครับ มันสิออกออกขมนิดๆออกหวานออกเลี่ยนๆนะครับ ประมาณนั้นเลย รสชาติของหน่อกำลังควายถึกคือเฮาเอาไปหลายๆไปแกงใส่แกงแบบหน่อไม้เลยนะครับ แต่ต้องใส่ยานางน้ำนะครับ มันจังสิแซ่บเนี่ย โอ้แซ่บกว่าหน่อไม้อีหลี เดี๋ยวสิตัดเอาก่อน <laughs> จัดเลยนะครับพูนโอ้ยนี่เบิ่งเลยนะครับ นี่คือหน่อสดสดหน่อแซ่บแซ่บของกำลังควายโตดเนื้อด้านไหนก็สีออกสีชมพูอ่อนๆนะครับ งามๆแบบนี้เลยนะครับโอ้ <laughs> เดี๋ยวสิไปหาเพิ่มหาเติมอีกก่อน <laughs> ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองหาเบิ่งแต่ว่าทุกมื้อนี้มันหายากนะครับ น้ำปลาเนี่ยเพราะว่าไอ้บางพื้นที่ก็สิไถเป็นปลูกให้อ้อยปลูกไทมันไปเบิด ทุกมื้อนี้หายากอีหลีนะครับ เพราะว่าต้นหรือว่ากอของมันนี่สิขึ้นแซมกะอยู่น้ำต้นไม้ใหญ่ๆหรือเป็นหมองฮกๆจังเสียเป็นกอเป็นกออยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ออกหนอหลายคักอีหลีพุ่นน่ะ ในป่านี่มีเยอะมากนะครับกำลังควายโตดเนี่ย แต่ว่าบริเวณนี้มันเป็นป่าซ่าเก่า <laughs> เป็นตาย่านสะดอกว่า <laughs> ผู้ใดอยากกินอยากลองกะมาเทสได้นะครับ ที่ป่าช้านี่แหละครึ้มฝนมาแล้วกลับก่อน เดี๋ยวออกบ่ได้ <laughs>